เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 35 ตอนหลวงราชศักดิ์ผอมเหมือนซาก เมื่อรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้เหล่าวิญญาณร้ายจ้องจะเล่นงานศรีวันเพ็ญแสยะยิ้มเหี้ยมเกรียมพลางส่งเสียงหัวเราะชอบใจ เมื่อนึกถึงเลือดไก่สดๆกลิ่นคลาวคละคลุ้งได้โชยเข้าจมูก กลายเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดความอยากที่จะชิมลิ้มลอง ข้าจะต้องเซ่นดวงวิญญาณผีด้วยเลือดไก่ คอยอีกนิดเถิด อย่าเพิ่งกระหายหิวกันนักเลย ข้าจักทำให้พวกเจ้าอิ่มหนำสำราญกันอย่างเต็มที่ <laughs> ร่างผอมบางก้าวล้ำเข้าไปในครัว แม้ว่าจะมืดจนมองแทบไม่เห็น แต่ความเคยชิน เมื่อครั้งเป็นบ่าว เคยช่วยงานในครัวศรีวันเพ็ญรู้ว่าวางอะไรไว้ตรงไหน สายตาคมกล้ามองไปที่เขียงไม้มะค่าอันใหญ่ มีดสามเล่มวางเรียงรายกัน ส่วนคมทอประกายวาววับ มือผอมเกรงคว้าจับขึ้นมาหนึ่งอัน แล้วตรงไปยังท้ายสวน ครู่เดียวเสียงไก่กระพือปีก ตามด้วยเสียงร้องของไก่เคราะห์ร้ายดังขึ้น ไก่กระทงขนสีดำ ตัวสั่นกระตุกสองสามครั้ง แล้วแน่นิ่งไป เมื่อเลือดสีแดงเข้ม ได้ไหลลงไปในถ้วยกระเบื้องเคลือบ กลิ่นคลาวคละคลุ้งได้โชยเข้าจมูกศรีวันเพ็ญสูดดมด้วยความพึงพอใจ หอม หอมเหลือเกิน เลือดไก่นี่น่าชิมนัก เราจักต้องอดใจไว้ บูชาภูตผีเสียก่อน เสร็จแล้ว โอม ภูตผีร้ายทั้งหลาย จงมาร่วมกันดื่มกิน สิ่งที่ข้านำมาบูชา อยู่เหนือเกล้านี่เถิดศรีวันเพ็ญชูถ้วยเลือดไก่ เอาไว้เหนือศีรษะ ตามด้วยเสียงพร่ำสวดคาถา สูงสูงต่ำต่ำ เพียงชั่วครู่เดียว เสียงกรีดร้องอึงอื้อ ใกล้เข้ามาทุกที ผสานกับลมพายุที่โหมกระหน่ำเข้าใส่ จนฝุ่นคละคลุ้ง ความน่ากลัวได้เกิดขึ้น เมื่อเงาวูบวาบของเหล่าอสุภะได้พากันมาดื่มกินเลือดในถ้วยจนหมดสิ้น เพียงชั่วครู่เดียว เสียงร่ำร้องได้หายไปศรีวันเพ็ญลดถ้วยลงบนตอไม้ แล้วคว้ามีดที่มีรอยเลือดไก่ ขึ้นมาดูดเลียอย่างหิวกระหาย หอมจนอดใจไม่ไหว ทำไมกลิ่นของมันช่างยั่วยุเยี่ยงนี้นะแค่นี้ไม่พอค่าดอกข้าจะดื่มให้อิ่มเอมหญิงใจโหดเข้าไปในเล้าไก่อีกครั้งแล้วจับไก่ออกมาหนึ่งตัวจัดการมันจนสิ้นชีพพร้อมกับกินสิ่งที่ต้องการอย่างอร็ดอร่อย ทำไมมันช่างหอมอร่อยแล้วก็หวานยิ่งนี้หนอรู้งี้ข้ากินไปนานแล้วเลือดไก่ทำให้ข้าไม่อยากกินข้าวกินปลาความอร่อยไม่หยุดเพียงแค่นั้นมือเกรงได้กระชากไก่ขาดออกจากกันแล้วกินอย่างรวดเร็วทั้งเลือดและขนติดตามปากแล้วลามเปรอะไปตามเนื้อตัวแต่หญิงคนเถื่อนหาใส่ใจแต่อย่างใด ใครวะอยู่ตรงนั้นพาข้าไปที่ท่าน้ำทีเสียงแหบพร่าเหมือนคนไม่มีแรงดังขึ้นแห้งซึ่งหลบอยู่ด้านหลังต้นพิกุลถึงกับสะดุ้งสุดตัวแล้วเกิดอาการขนลุกขนชันและสั่นน้อยๆเมื่อชะโงกหน้าออกไปเยี่ยมมองทางต้นเสียงนั้นแห้งถึงกับสะดุ้งเป็นคำรบที่สองเมื่อเห็นชายผู้หนึ่งนั่งแบะอยู่ตามขั้นบันไดซึ่งอยู่สูงสุดร่างนั้นผอมซูบซีดแก้มตอบจนเห็นโหนกแก้มปูดออกมาอย่างชัดเจนรอบๆดวงตานั้นเล่าได้ถลำลึกเว้าลงไป นั่นหรือคุณหลวงนายของเราทำไมถึงผอมน่ากลัวยิ่งนี้เล่าเกิดเหตุอันใดขึ้นหนอโถ น่าเวทนาซะจริงแห้งบ่าวหน้าแหลมลำพึงด้วยความตกใจและละคนสงสารต่อชะตากรรมของนายจากสภาพที่เห็นเรือนร่างอันผอมโกรกของหลวงราชศักดิ์นั้น รู้ว่าเขาไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะทรงกายยืนได้เกือบ1 สัปดาห์ที่ไม่ได้เห็นหน้าคลาตาพอเจออีกทีกลับสู้ผอมจนจำเกือบไม่ได้แรกทีเดียวแห้งไม่กล้าเข้าใกล้เพราะกลัวว่าศรีวันเพ็ญจะเห็นที่เข้าไปยุ่มย่ามกับส่วนที่เป็นเรือนใหญ่เขาอาจจะได้รับโทษทัณฑ์ มันจึงหลบเลี่ยงเบี่ยงตัวหลบเข้ากับต้นไม้ราวกับเล่นซ่อนหาแต่เสียงแหบพร่าจากเจ้าของเรือนได้ดังขึ้นอีกครั้งผู้ใดกันอยู่ตรงนั้นช่วยสงเคราะห์ข้าด้วยเถิดข้าอยากไปที่ท่าน้ำหลวงราชศักดิ์เรียกขานหาผู้ที่ช่วยเหลือพร้อมๆกับหอบหายใจอย่างแรงบัดนี้เขาสิ้นลายชายชาตินักรบต้องมานั่งหอบจนตัวโยนเพราะตะเบงเสียงมากไป แขนที่กล้ามเนื้อลีบเล็กพยายามยื่นไปเกาะเกี่ยวกับราวบันไดแต่ไม่สมดังใจมือร่วงหลุดลงมากองที่หน้าตักเหมือนเดิมแห้งสุดจะทนดูอีกต่อไป มันจึงกระโจนออกจากที่ซ่อน แล้ววิ่งไปนั่งคุกเข่าตรงตีนบันได จากนั้นก้มหน้านิ่งรอรับคำสั่ง ผู้ใดกัน ฮือ เสียงสั่นเครือคล้ายดังคนแก่วัยชราดังขึ้น แห้งเงยหน้าขึ้นมายิ้มให้ ใบหน้าแหลมซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เห็นนั้นค่อยๆฟื้นฟูความทรงจำของหลวงราชศักดิ์ให้กลับคืนมา รอยยิ้มน้อยๆจึงเกิดขึ้น อนิจจาช่างน่าเวทนายิ่งนัก หลวงราชศักดิ์รูปงามกลับเปลี่ยนไป ใบหน้าที่เคยเต่งตึงกลับเหี่ยวย่นแบ่งเป็นชั้นๆอย่างเห็นชัดเจน บ่าวคนเดิมเห็นดังนั้นถึงกับผงะจนเกือบหงายหลังด้วยความตกใจ อ้าว ไอ้แห้งเองดอกหรือ เองมาก็ดีแล้ว ช่วยพาข้าไปที่ท่าน้ำด้วยเถิด ข้าอยากนั่งแช่ตีน ให้ปลาซิวมันตอดแทะนิ้ว วันๆข้าอยู่แต่บนเรือน จักแทบสิ้นเรี่ยวแรงแล้ว เองเห็นไหมเล่า เวลานี้มนต์ดำที่กำกับอยู่ในกะลาตาผี เริ่มคลายลง เพราะสีวันเพ็ญหลับนอน สติของหลวงราชศักดิ์จึงฟื้นกลับคืนมา เมื่อเขาคลุกอยู่แต่ภายใต้ห้องนอนมาเป็นเวลานาน รู้ว่าร้อนจนอบอ้าว จนแทบจะทนอีกต่อไปได้ ครั้นเห็นน้ำที่เคยดำผุดดำว่าย เขาจึงอยากจะเข้าไปนั่ง หย่อนปลดปล่อยอารมณ์ แห้งได้ยินดังนั้น จึงไม่รอช้าปราดเข้าไปประคองนายด้วยความเต็มใจ ค่อยๆเดินนะขอรับ เอ๊ะ ยายแข้งขาคุณหลวง เหมือนสิ้นแรงเช่นนี้เล่า แห้งอดถามไม่ได้ เมื่อเห็นว่าฝ่าเท้าทั้งสองข้างของผู้เป็นนาย ไม่มีแรงกดลงไป เพื่อยันร่างให้ยึดติดกับพื้น หลวงราชศักดิ์ส่ายหน้าไปมา ในตาแห้งแล้ง ไร้สิ้นแวววาว ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจักเป็นง่อยเปลี้ยเสียขาไปแล้วก็ไม่รู้ จู่ๆมันก็อ่อนแรงลงไปเอง เมื่อวานข้ายังเกาะฝาเดินได้อยู่เลยนี่นา แต่วันนี้พอตื่นมากลับก้าวขาไม่ออก ต้องนั่งถัดมาที่หัวกระไดนี่แหละ แม้ว่าร่างกายจะอ่อนแรง ขยับก้าวเดินเองไม่ได้ แต่หลวงราชศักดิ์ไม่มีอาการหวาดกลัวแต่อย่างใด ตรงข้ามกับบ่าวผู้จงรักภักดี มองเท้าของเจ้านายด้วยความสงสารจับใจ อยากจะช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้กลับคืนมาเดินได้ดังเดิม ไปหาหมอมาจับเส้นดีไหมขอรับ เผื่อว่าอาจจักดีขึ้น เอ เรื่องนี้ข้าเห็นทีต้องปรึกษาน้องสีดูก่อน เขาอาจมียาดีมาบำรุงข้าก็ได้นา จู่ๆหลวงราชศักดิ์เอ่ยถึงสีวันเพ็ญขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเลื่อนลอย จนทำให้แห้งแทบจะปล่อยร่างที่พยุงเอาไว้ให้ทรุดลงกับพื้น ด้วยความเกลียดชังในผู้หญิงคนนั้น และคิดว่าที่หลวงราชศักดิ์ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ก็เพราะนางเป็นผู้กระทำ แล้วคุณนวลจิตเล่า ท่านพญา ท่านบิดาคุณนวลจิตอาจจะมีหมอดี มาช่วยคุณหลวงก็ได้นะขอรับ แห้งจึงพยายามดึงเอานวลจิตเข้ามาช่วย หวังว่าจะทำให้หลวงราชศักดิ์ระลึกถึงภริยาตกแต่ง บัดนี้กำลังระทมทุกข์อยู่ใต้ถุนเรือน แล้วกินอยู่เยี่ยงบ่าวคนหนึ่ง นางผู้หญิงปากกล้าผู้นั้นลึข้าไม่อยากได้ยินชื่อมันดอก บังอาจด่าน้องสีของข้าจนเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย เองอย่าเอ่ยชื่อมันให้ข้าได้ยินอีกเชียวนา หลวงราชศักดิ์เกิดอาการปึงปังขึ้นมาด้วยความโกรธ แห้งสะดุ้งใจหักหายวาบ รู้ว่าศรีวันเพ็ญได้ครอบคลุมร่างกายและจิตใจของหลวงราชศักดิ์เอาไว้จนหมดสิ้น จนเขามองทุกคนร้ายหมด ไม่มีใครดี นอกจากหญิงกาลกินีคนนั้น ฮะ คุณหลวงย่ำแย่ถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ไอ้แห้ง เสียงตระหนกตกใจจากอ้วนดังขึ้น ท่ามกลางบ่าวคนอื่นๆ ซึ่งนั่งรายล้อมรอบแห้งที่เล่าเรื่องหลวงราชศักดิ์ให้ทุกคนฟัง เมื่อสิ้นเสียงหญิงร่างใหญ่ พวกบ่าวต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานวลจิตกับจรวยนั่งถัดออกไป หัวใจของคนเป็นภริยาสลดหดหู่ นางสงสารต่อชะตากรรมของคนที่เคยเคียงคู่ แล้วนอนแอบเขนย น้ำตาของนางทะลักอาบแก้ม โดยไม่รู้ตัว พี่จรวยเจ้าขา นี่หรือคนที่รักกัน ยายแม่คนนั้นถึงทำร้ายคุณหลวง ได้ถึงเพียงนี้ เสียงสะอื้นสามสันดังขึ้น ใบหน้าที่เศร้าหมอง สลดลดลง จรวยประคองไหล่ที่ไหวสะท้านเอาไว้ แล้วดึงเข้ามาหาตัว ด้วยความเวทนา นางนึกนิยมยกย่องน้ำใจของญาติผู้น้อง แม้ว่าถูกสามีกระทำย่ำยี ทั้งกายและใจ ก็มีจิตที่ใสสะอาด ไม่เคยขุ่นเคืองโกรธครึ่ง แต่อย่างใด ก็มันไม่ได้รักคุณหลวงจริงๆนะสิทำแค่ให้หลง ทำให้รักเพื่อหวังครอบครองทรัพย์สินทั้งหมด น้องเฉยเอาไว้ก่อน ดูมันต่อไป หากว่าสบโอกาส เราจะพาคุณหลวงหนีไปให้ได้ จรวยมีความคิดที่จะลักพาหลวงราชศักดิ์ให้หลบลี้หนีหายไปจากผู้หญิงใจชั่ว นวลจิตเอนตัวแล้วผงะหน้าสวย มองหน้าญาติผู้พี่ด้วยความตะลึงพึงเพลิด ริมฝีปากจิ้มลิ้มสั่นระริก ในตาที่พร่างพรายไปด้วยน้ำตา นั้นทอประกายวิบวับ ราวกับเพชรน้ำงาม ประดับโรยทับเอาไว้ คุณพี่อันตรายนักนะเจ้าคะ ไม่ต้องกลัวดอก เมื่อคุณหลวงรูปไม่งาม และไร้ประโยชน์เยี่ยงนี้ มันก็คงเขี่ยทิ้ง รออีกนิดเถิดน้องพี่ อีกไม่นานดอก ฟ้าคงเปิดให้แก่พวกเราได้สงบสุขกันบ้างละสองหญิงนั่งกระซิบกระซาบกัน แค่พอได้ยิน ตุ่มหันมามอง แล้วคานเข่าเข้ามาหา ตามด้วยบ่าวคนอื่นๆ ได้กระทำตาม จรวยจึงมองด้วยความสงสัย มีอะไรหรือตุ่ม พวกเราลงความเห็นว่าคุณหลวงถูกของ ถึงมีอันเป็นไปเยี่ยงนี้ แล้วพวกเราจะช่วยท่านได้อย่างไรเจ้าคะ คุณจะรวยเจ้าขาแม่ครัวฝีมือดีขอความเห็นจากจรวย ซึ่งเธอก็ส่ายหน้าด้วยความกลัดกลุ้ม เมื่อมองมาทางนวลจิตก็เห็นแววตาเศร้า นางสงสารไม่น้อย เพราะรู้ว่าน้องสาวทุกข์ใจจนกินไม่ได้ แล้วนอนไม่หลับ นวลจิตได้แต่สวดมนต์ภาวนา ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคน ให้แคล้วคลาดจากพยันอันตราย นางตุ่ม ข้าก็อับจนหนทางด้วยเช่นกันว่ะ เราต้องรอเวลาที่แม่นั่นมันอ่อนกำลัง แล้วเข้าไปช่วงชิงหลวงราชศักดิ์ให้ออกมาจากมัน ก็คงไม่สายเกินไปนักดอก พวกเองก็อย่าเอ็ดไปล่ะ เจ้าค่ะ ขอรับ พวกบ่าวต่างรับคำประสานเป็นเสียงเดียวกัน และศึกษาหาวิธีที่จะชิงตัวหลวงราชศักดิ์ออกมาจากหญิงใจร้ายให้ได้ แม้ว่าจักเสี่ยงสักเพียงใดก็คงต้องยอม ระหว่างที่ทุกคนกำลังสนทนาเกี่ยวกับหลวงราชศักดิ์อยู่นั้น พนมวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามานั่งหมอบแทบเท้านวลจิต ใบหน้าที่ตื่นตระหนกบ่งบอกความหวาดกลัวจนจับขั้วหัวใจจรวยมองหน้าทหารรับใช้ด้วยความประหลาดใจ พนมเกิดอันใดขึ้น ทำไมหน้าเจ้าถึงตื่นเยี่ยงนั้นเล่า จรวยชิงถามก่อนที่นวลจิตจะขยับปาก พนมจึงหายใจแรงๆ เขาพยายามสูดอากาศเข้าไปในท้องให้มากที่สุด น้อยเห็นดังนั้นจึงขยี้พิมเสนให้แตก แล้วเอาจ่อรมใต้จมูก จนนักรบผู้กล้ามีอาการดีขึ้น แล้วหันมาโปรยยิ้มเจือนๆให้กับทุกคน กระผมขออภัย ขอรับคุณนวลจิต คุณจรวย ขอบใจน้าน้อยที่กรุณา หากว่าไม่ได้พิมพ์เสร็จแล้วก็ข้าคงหายใจไม่ออกแน่ พนมกล่าวจบแล้วนั่งเอนหลังพิงกับเสาเรือน ความเมื่อยล้าจากการเดินทางด้วยการควบม้ามาด้วยความเร็วนั้น จะต้องปรับสภาพร่างกายให้เข้าที่เสียก่อน แดงซึ่งแวะเข้ามากินข้าวในครัว ก็ได้ช่วยบีบเค้นไปตามเนื้อตัว จนพนมรู้สึกดีขึ้น ท่าทางเจ้าคงมีเรื่องใหญ่ที่จะกล่าวใช่ไหม ที่จะกล่าวใช่ไหม ค่อยๆพูดเถิด อย่าด่วนรีบร้อนเลย ขอรับคุณจรวย ขอบคุณนะป้าตุ่ม น้ำป้านี่เย็นชื่นใจเสียจริง ช่วยดับความร้อนในใจของฉันให้ทุเลาลงได้ โขเชียวละ ท้ายสุดเขาหันไปขอบคุณตุ่มที่ยื่นขันน้ำทองเหลือง ซึ่งมีน้ำฝนลอยดอกมะลิมาส่งให้ ความเย็นช่วยให้ทหารหนุ่มสดชื่นยิ่งกว่าเดิม อาการคอแห้งฝืดเมื่อครู่ได้หายเป็นปลิดทิ้ง ความชุ่มชื่นในร่างกายช่วยเพิ่มแรงให้เกิดขึ้น เขาจึงเล่าเรื่องที่ได้รับรู้มาให้แก่ทุกคนฟัง เรื่องร้ายแรงมากขอรับ กระผมแทบไม่กล้าปีปากบอกใคร เกรงว่าจะขวัญเสียไปเสียหมด แต่ความปลอดภัยของพวกเราก็ต้องรู้และหาทางป้องกันตัวเองเอาไว้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ไขขอรับ พนมพูดรวดเดียวด้วยสีหน้าจริงจัง นวลจิตจรวยและบ่าวทุกคนต่างตั้งใจฟังด้วยความรู้สึกร้อนรุ่มอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและอยากจะถามไถ่ให้ได้ดั่งใจเสียเดี๋ยวนั้นแต่ก็อดใจรอให้พนมเป็นฝ่ายเล่าความให้จบสิ้นเพียงผู้เดียวครานี้เหตุการณ์ในกรุงศรีแย่มากแล้วขอรับทุกคนหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจโดยเฉพาะนวลจิตถึงกับผงะแล้วยกมือทาบอกนางรู้ว่าหัวใจเต้นระรัวเร็วจึงหลับตาระลึกถึงคุณพระให้ช่วยคุ้มครองบ้านเมืองและทุกคนที่อาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินให้รอดปลอดภัยจากสงครามแย่แค่ไหนเล่าพ่อพนม จรวยอดที่จะแทรกถามด้วยความอยากรู้ไม่ได้ทั้งที่ใจไม่ดีหน้าซีดขาวไม่ต่างจากนวลจิตที่ยังคงหลับตานิ่งเหมือนกำลังเข้าสู่สมาธิบ่าวทุกคนต่างหันมามองหน้ากันอาการหวาดหวั่นปรากฏอยู่ในดวงตาทุกคู่บางคนจับมือกันจนแนบแน่นซึ่งเป็นการให้กำลังใจต่อกันเพราะกลัวความโหดเหี้ยมจากอริของแผ่นดินโดยได้ยินเสียงเล่าต่อกันมาว่าเหมือนพูดหลุดออกมาจากอเวจีพวกนั้นเข่นฆ่าคนที่พนมมือไหว้ร้องขอชีวิตได้ลงคอโดยไม่มีความเมตตาปราณีหลงเหลืออยู่ในจิตใจแม้แต่น้อยใครก็ตามที่เผชิญหน้ากับผู้รุกรานไม่เคยที่จะรอดชีวิตหนีออกมาได้พม่าปราดประชิดเมืองแล้วขอรับกระผมกำลังจะเข้าไปในกรุงแต่เข้าไม่ได้เพราะพวกพม่ามันล้อมอยู่มันช่วยกันตำดินปืนเตรียมที่จะยิงเข้าไปกระผมคิดว่าพวกทหารข้างในในกรุงคงจะยิงปืนใหญ่ตอบโต้ให้พวกมันเตลิดเปิดหนีทุกคนยังคงจับจ้องฟังคำจากปากนักรบหนุ่มด้วยความสนอกสนใจว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นอีกซึ่งพนมเองก็เว้นจากการเล่าไว้เพียงชั่วครู่หนึ่งพร้อมกับยกมือพนมขึ้นสูงเทิดเอาไว้เหนือศีรษะร่างที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามถึงกับสั่นระริกกระผมเจอคนในเมืองที่เล็ดลอดออกมาเล่าให้ฟังว่าทหารในวังจะยิงปืนตอบโต้ให้พวกศัตรูรู้บ้างว่าเราก็มีเขี้ยวเล็บที่จะสั่งสอนให้พวกมันเจ็บกลับไปบ้างแต่ชาววังไม่ยอมให้ยิงกลัวว่าหูจะแตกขอรับพนมเล่าด้วยเสียงเจ็บปวดอย่างที่สุดนวลจิตถึงกับหน้าเผือดยิ่งกว่าเดิมเสียอีกนางนึกถึงชะตากรรมบ้านเมืองเกรงว่าจะมีอันเป็นไปจึงยกมือขึ้นพนมไหว้วอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยจรวยถึงกับส่ายหน้าด้วยน้ำตาคลอจนเกือบไหลทะลักพวกบ่าวต่างพากันกอดคอร่ำไห้แล้วพวกเราจักทำเช่นใดเล่าสาวใหญ่ไร้คู่ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือบัดนี้หัวใจเต้นระส่ำด้วยความหวาดกลัวแล้วมองหาทางหนีทีไล่เพื่อให้รอดพ้นจากเงื้อมือศัตรูของแผ่นดิน